แล้วนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะหมางงเล่นไปเรื่อยนะครับผม เพื่อนๆนะ ตอนนี้นะ Server 999เนาะ เรื่องทำคอนเทนต์อ่ะก็พอดีว่า เอาจริงๆอ่ะมันทีมที่ผมเล่นอ่ะมัน ก็พอไปได้เนาะแต่เพียงแค่ว่าตอนนี้เซิร์ฟนั้นอ่ะ มีคนมาเกิดใหม่เยอะเนาะมันไม่เห็นประสิทธิผลและประสิทธิภาพของตัวละครในทีมได้มากพอเนาะผมอาจ จะมีทำคลิปบ้างปะปายของ Server 999เนาะในบางกิจเนาะสำหรับอันนี้นะ ผมก็มาเล่นเซิร์ฟใหม่เนาะแต่ว่าเซิร์ฟ999ก็ไม่ได้ทิ้งนะยังเล่นอยู่นะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะผมมาเล่นอยู่ที่1041นะเซิร์ฟนี้นะอันนี้เป็นอีก ID นึงนะ ID เด็กผมนะเอามาลองเล่นดู สำหรับบอกไว้ก่อนเลยนะคอนเทนต์สำหรับ เซิร์ฟนี้นะผมก็จะเล่นเป็น ตัวฮิลทั้งหมดเลยนะ อันนี้นะผมก็เล่นมาได้วันนี้วันที่3เนาะเพราะว่าวัน2วันแรกนะผมก็ใช้สุ่มตัวเอานะครับนี่เรามาดูสิทธิ์อาจารย์นะกิจนี้นะได้ของดีนะ มันจะมีภารกิจประจำวันเนาะสำหรับอันนี้เนาะเราเลือกได้เลยเนาะไม่ว่าจะเป็น ตีบอสเนาะกดถูกใจให้กันนะระหว่างศิษย์อาจารย์นะครับผมหรือว่าจะเป็นทำภารกิจครบ120เขาเรียกว่า120แต้มต่อวันเนาะมันก็จะได้ เป็นของมาเนาะเอามาแลกจี้หยกพวกนี้เนาะเอาไปเพิ่ม จี้พวกนี้เลยเห็นไหม มันจะเป็นมี status บอกด้วยเนาะแต่อนาคตข้างหน้าน่าจะมีเสริม option นะ ครับผมก็ต้องได้เลเวล2นะถึงจะกดใช้ได้และใช้จี้หยก 9,000 จี้หยกเนาะตอนนี้ผมก็มี1172นะ ส่วนอันนี้ที่สำคัญที่จะแลกผมก็ว่าจะแลกแค่สาตาทองพอนะ อย่างอื่นอาจจะไม่แลกเนาะ แต่ก็ต้องดูหน้างานอีกทีนะครับ มีอาหารนกแก้วด้วยนะเมื่อกี้ใช้100ตำลึงเนาะ ส่วนค่าความสนิทอันนี้นะตอนผมอัพขึ้นมานะเป็นเลเวล2เนาะ มันจะได้อยู่50หยกนะ50หยกกลมเนาะถ้าเลเวล2หรือถึงเลเวล3น่าจะได้100กว่า แล้วอันนี้ก็เป็นภารกิจรายวันนะเราก็ทำไปนะในแต่ละวันให้มันครบนะครับผม นี่ก็จะเป็นงานฉลองอาเซียนเนาะอันนี้ก็ล็อกอินครบ7วันเนาะมันจะมีของให้นะแต่ของพวกนี้นะครับมีจำกัดเวลานะ มีจำกัดเวลาในการใช้75วันเนาะต่อ1ชิ้นเนาะและส่วนที่ดีสุดจะเป็นตัวนี้เนาะแต่ก็เป็นการสุ่มนะ อันนี้ก็สำหรับสายเติมนะครับใช้ VP ไปใช้หยกเนาะ ส่วนอันนี้สำคัญนะอันนี้สำคัญเลยนะ มอตำลึงนะผมแลกไว้เลยซุนชิวจ้านขวาถุงส้มเนาะที่ต้องใช้ในช่วงต้นเกมแล้วก็ตัวอัพยศนะ2อันนะครับ ยังไงเพื่อนๆมาเพื่อนๆได้ยศสีชมพูแน่นอนสายฟรีนะครับผมอันนี้ก็เติมหยกไปนะ มันมีใช้หยกคืนด้วยนะพวกนี้ได้หยกคืนด้วย อันนี้นะครับเราก็ จะเดี๋ยวปิดก่อนปิดอันนี้ก่อนโอเคนะครับเมื่อกี้ก็ในกลุ่ม Minecraft นะครับผมมาพอดีเล่นกับลูกสาวอยู่ด้วยนะมา อันนี้นะก็ ภารกิจ14วันเนาะเราจะได้ ตัวทองตัวหนึ่งเลยนะ แล้วก็จะได้ถุง อะไรนะถุงแดงเลือกได้1ถุงเนาะแล้วก็จะมี ตัวแดงหีบตัวแดงกับหีบตัวส้มอย่างละ1เนาะในภายใน14วันนะ ทางที่เขาให้มานะครับผม ต่อไปนะครับผมเราก็มาดูตรงนี้เนาะ สำหรับอันนี้นะทองนำโชคนะ มันมีเรากดฟรี1ครั้งเนาะเติมเท่าไหร่ก็ได้1ครั้งหรือว่าเติม300หยก1ครั้งเนาะผมแนะนำนะสำหรับสายเติมก็เติมไปเลย175บาท มันจะกดได้ฟรีเลย2ครั้งโดยเราไม่ต้องไปเติมเพิ่มเนาะอันนี้ทีเดียวนะครับผม รวบมาให้เลยนะ <coughs> และช่วงนี้ก็เป็นช่วงกิจตีเมืองนะใน Server 999ก็ยังไม่ค่อยผมก็ยังไม่ค่อยแบบได้ทำอะไรมากเนาะเพราะว่าทีมมันก็ตีบ้านไม่ไหวอยู่แล้วเนาะ นี้เราก็มาทำคอนเทนต์ใหม่เนาะ ทำคอนเทนต์ใหม่ไปแล้วครับแล้วก็ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับที่ผมมา เล่นเซิร์ฟนี้นะหนึ่งผมอยากลองนะโจโฉอ่ะมันมี หินดิบซาตาหนึ่งนะคือ ลอง skill เสร็จปุ๊บอ่ะมันไม่ได้เพิ่มโทสะแค่หนึ่งนะมันเพิ่ม2ทั้งทีมนะทุกๆครั้งที่ skill และโดนศัตรูนะ แต่หินโทสะนั้นน่าจะได้ยากนะเพราะมันเป็นหินทองนะไอหินสาตาทอง แต่ก็เป็นตัวที่ผมอยากได้เล่นเหมือนกันนะครับผม สำหรับตัวถัดไปที่ผมจะเล่นนะไอเลเวล65ที่ผมจะลงก็จะเป็นเล่าปี่นะครับผมก็จะลงทีมฮิวหมดเลยนะส่วนตัวหลักอ่ะเดี๋ยวจะเอาไปแปลงเป็นตัวแดงเอานะครับผมตัวแดง damage เนาะซึ่งตัวแดง damage ที่ผมมองไว้ก็มีอยู่2ตัวนะมันสามารถตีบ้านได้ด้วยนะ ก็จะมีกำเหลงนะครับผมกับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นฮองตงเนาะผมจะเล่นอยู่2ตัวนี้เนาะ แต่คงต้องรออีกยาวเลยนะครับผม นะอันนี้เพิ่งกดได้มาเมื่อเช้านะสีแดงนี้นะ ไม่ได้เติมนะสังเกตนะผม V0 นะเซิร์ฟนี้ไม่ได้เติมนะ นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูอีกอันหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับผมก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะอันนี้มันประจำวันเนาะ แล้วก็อันนี้มันเติมนะแล้วก็นี่อำนาจสูงส่งนะอันนี้นะ อันนี้ได้ทองฟรีนะ login ให้ครบนะ17-18 วันเนาะส่วนอันนี้เรายังสู้ไม่ได้เนาะเก็บไว้ก่อนนะครับผม มา อันนี้ก็เป็นกิจล่องเรือน้ำใสนะอันนี้ผมเล่นมาตั้งแต่วันแรกนะผมก็จะดองไอตัว เขาเรียกว่าเหรียญของมันเนาะดองเหรียญมันไว้นะครับผมเพื่อที่จะเอาไปแลกนะ ซึ่งสรุปแล้วถ้าเกิดว่าภายในเหลือ14วันที่เหลือนะอย่างน้อยๆเนี่ย ไม่วันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะผมอาจจะได้แลกไอตัวถุงทองมานะ เนี่ยผมจะแลกถุงทองมานะ เพราะมันต้องใช้นะ ส่วนอย่างอื่นชุนชิวจ้านก่อพวกนี้มันมีตามกิจต่างๆเยอะแยะนะเราสามารถกดหาได้ส่วนอันนี้อันนึงก็น่าสนนะ จำกัดการซื้อด้วยนะไอตัวเมื่อกี้นะหน้ากากนะ และต่อไปนะครับ อันนี้ที่น่าเล่นเลยก็ตัวนี้เพื่อนๆควรเล่นนะ เพราะมันเหลือแค่14วันสุดท้ายนะ นะครับผม <coughs> มา กดผิดนะครับผมมานะครับผมต่อไปนะครับ เราก็จะ เอาไงดี มาทำตามธรรมเนียมเนาะธรรมเนียมที่พวกเราเคยทำกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นท่านแมวมึงก็ทำนะ คือไล่ตีชาวบ้านนะแล้วก็แตกเองนะ <laughs> นะครับผมแต่ก็ไม่รู้จะสู้ใครได้หรือเปล่านะ เพราะว่าก็เน้นทีมฮิลเนาะสำหรับที่จะผ่านด่านก็อาจจะใช้ตัวสลับเอาเนาะเอาเป็นตัวที่มัน damage จ๋าๆเลยนะ อย่างเช่นที่มี damage จ๋าๆช่วงแรกก็มีไม่กี่ตัวเนาะ ก่อนอื่นเลยเรามาทำตาม concept เราก่อนเลยดีกว่านะครับเราอยู่อันดับ23ใช่ไหม อันดับ23ตีไปเลยอลิซาเบธที่1ขออนุญาตนะครับผม น่าจะสู้ไม่ได้นะแต่เราก็ต้องลองดูนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมนะครับกดถูกใจนะครับกดติดตามนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะแจ้งเตือนเพื่อชมคลิปใหม่ๆนะ สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะเริ่มตั้งใจทำให้มันดีกว่าเดิมเท่าที่ผ่านมานะครับผม <coughs> ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะที่คอยติดตามแล้วก็เขาเรียกว่าสนับสนุนผมมาตลอดเนาะ ถ้าอะไรที่มันผิดพลาดไปหรือว่า อะไรที่มันออกไปไม่ดีเนาะผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปใหม่ๆให้มันดีกว่าเดิมสัญญาแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ผมนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้นะครับสวัสดีครับเดี๋ยวก่อนนะ อีกทีนึง ขอลองดูทีนึงนะทีนี้ก็ดูไปนะครับ น่าจะ ชนะ มั้งนะโอ้โหเจอมาขนาดนี้ก็โปรดนะครับ <laughs> เอาละอันนี้ลาไปจริงๆนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปนะสวัสดีครับ